สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาขึ้นบนกันนะครับ ขึ้นบนกัน สูตรนี้ อีกหนึ่งสูตรนะครับ ที่ สถิติ สิบสาม งวดหลังนะครับ เขา เดินนะครับ มา ครบ สาม ตัวบนนะครับ ครบ สาม ตัวบน ก็เดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้ไปเทียบกับอีกหนึ่งสูตรที่ให้ลงไว้ให้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ ยังเดินอยู่เมื่องวดที่ผ่านมานะครับ ศูนย์หก และก็มาครบ สาม ตัวบน เจ็ดศูนย์หก ด้วยนะครับ และสูตรนี้จะมีเลขตัวไหน จะไปชนกับสูตร ยี่สิบห้า งวดที่ผ่านมานะฮะ สามในหนึ่ง หรือว่า อ่า สาม สาม in one นะครับ เราจะมาดูกันนะฮะ สถิติดูสถิติกันก่อนนะครับ เพราะว่า ไว้เป็นแนวทางเปรียบเทียบในการ ตัดสินใจนะครับ ก็สูตรนี้ก็จะใช้ ตัวไม่เยอะนะครับ ตัวไม่เยอะ ก็จะใช้อยู่นะครับ สองหลักนะครับ คือหลัก พัน และหลักหน่วยบนหลักสิบบนนะครับ พันและสิบบนนะครับ สองหลักและบวกด้วยเก้า คงที่ตัวเปลี่ยนสูตรนะครับ ตัวเปลี่ยนสูตร ก็ มาดู ตั้งแต่นะครับ เอาที่เขา มาครบเลยนะครับ ก็จะตัดมาให้ เอฟ ซี ดูนะฮะ ในปี หกแปด เอาที่ครบ สาม ตัวบนเลยนะครับ ก็มี เริ่มต้นที่งวดวันที่ สิบหก เดือนหกนะครับ ปี หกแปด สามเก้าสอง นะครับ เขาก็มาตามนี้เลยนะครับ สามเก้าสอง คำนวณได้เก้านะครับ ก็เริ่มต้นด้วย ทั้งหมดจะมี แปด หลัก แต่ใน สูตรของทางช่องเราก็จะมีหลักร้อยหลักหน่วยนะครับ หลักสิบเอามาไว้ตัดเราก็จะเหลือตัวน้อยนะฮะ เราก็จะเลยเหลือตัวน้อยชุดนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดคำนวณได้ห้านะครับ เริ่มต้นที่ห้านะครับ ก็เรียงไปเลยนะครับ มันก็จะมี ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ สูตรนี้ เก้า นะครับ ห้าตัวแรกจะเรียงไปเลย หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มนะครับ ตามลำดับ ตัวที่หกจะข้าม บวกไปหนึ่งแต้มนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง แล้วก็เรียงอีกหนึ่งนะครับ ลำดับไปเลยก็คือสอง แล้วข้าม สองแต้มนะครับ ในสูตรนี้จะข้ามอยู่สองตัวนะครับ ตัวที่หก และตัวที่แปดนะครับ ผลก็ออกสอง สี่ หกนะครับ ก็จะเป็นสูตรสูตรนี้คือ กลับตัวนะครับกลับตัว สอง สี่ หก นะครับจะไม่ออกมาเป็นตัวเรียง นะฮะถ้าได้ ก็กลับตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่เงินหรือสามตัวนะครับ วันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะครับก็คำนวณได้ที่สอง ก็เริ่มต้นเลยสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ห้าตัวแรกคือเรียงนะครับตัวที่หก บวกไปนะครับสองแต้ม นะครับก็เป็นแปด แปดแล้วบวกเป็นหนึ่งก็เรียงไปเป็นเก้านะครับแล้วก็บวกไปอีกสองแต้มตัวที่แปดนะครับตัวที่หกกับตัวที่แปดจะบวกไปสองแต้มนะครับ ก็ได้มาที่สาม สอง สี่ สาม สอง สี่นะครับ นะดูแต่ละงวดนะครับมันจะออกมาเป็นตัวกลับกันนะครับออกมาเป็นตัวกลับกันในสูตรนี้นะครับไม่เรียงนะครับไม่เรียง วันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับออกมาที่แปดห้าศูนย์คำนวณได้ที่หกนะครับ ก็เรียงมาเหมือนเดิมนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับแล้วก็สอง สามแล้วก็บวกไปอีกสองตำแหน่ง ก็คือห้าผลออกคือห้าสองนะครับ ห้าสองหลักร้อยคือแปดก็เป็นแปดห้าสองนะครับ แปดห้าสอง งวดสิบหกเดือนแปดนะครับ ผลออกคือแปดหกห้าคำนวณได้มาที่ห้านะครับ ห้าเริ่มต้นนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ข้ามไปสองก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง สองข้ามไปอีกสองก็เป็นสี่นะครับก็ออกมาที่หกห้า งวดนี้ก็ออกเป็นตัวกลับอีกแล้วนะครับหกห้า แปดหลักร้อยนะครับ งวดที่หนึ่งเดือนเก้า สามห้าหกนะครับคำนวณได้ที่เก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ข้ามไปสองเป็นห้า หกข้ามไปสองเป็นแปด ก็ออกที่หกห้า หกห้า ห้าหกอ่าออกห้าหกนะครับงวดนี้มาคู่เงินตรงนะครับ หลักร้อยคือสาม นะครับ ส่วนใหญ่จะออกเป็นตัวกลับนะครับ สิบหกเดือนเก้า นะครับ สิบหกเดือนเก้า ออกมาที่หกสี่หกนะครับ หกสี่หก วันนี้ออกเป็นคู่เงินตรงนะครับ คำนวณได้ที่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็ข้ามไปสองเป็นหก เจ็ดแล้วข้ามไปสองเป็นเก้าครับ วันนี้ออกหามนะครับออกหาม เลขหามนะครับเลขหามก็ได้สองตัวนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบ เก้า เจ็ด แปดคำนวณได้ที่เจ็ดนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งข้ามไปสองเป็นสาม สี่ข้ามไปสองเป็นหกครับก็ออกที่เจ็ด แปด งวดนี้ออกชุดตรงนะครับคู่เงิน เก้าเป็นหลักร้อยนะครับ งวดที่สิบหกเดือนสิบ ออกที่หกเก้าหกเป็นเลขหามคำนวณได้ที่สองนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ข้ามไปสองแต้มนะครับก็คือแปด เก้าข้ามไปสองแต้มเป็นหนึ่ง ผลออกที่เก้าหกนะครับ เก้าหก ชุดกลับตัวคู่เงินนะครับ ก็เป็นเลขหามนะครับก็ได้สองตัวนะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด แปดเก้าแปดก็หามอีกหนึ่ง หนึ่งงวดนะครับคำนวณได้ที่เจ็ด นะครับตัวที่คำนวณได้ก็ขึ้นเป็นตัวแรกนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งข้ามไปสอง สาม สี่ข้ามไปสองเป็นหกนะครับ แปด เก้า แปดนะครับก็ ออกเป็นชุดกลับคู่เงินนะครับ งวดที่สิบหก เดือนสิบเอ็ดนะครับก็ หนึ่ง สี่ ห้าคำนวณได้ที่สามนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้ามไปสองเป็นเก้า สิบก็คือศูนย์นั่นเองข้ามไปสองเป็นอ่าเป็นสองนะครับ ผลออกคือสี่ ห้าออกเป็นคู่เงินตรงนะครับ งวดนี้ ออก ได้มาเป็นคู่เงินนะครับหลักร้อยหลุดนะครับ หลุด นะครับได้เป็นคู่เงิน ที่เหลือนะครับก็เป็น มาครบสามตัวนะครับ มาครบสามตัว นะครับมาครบสามตัวสำหรับ หนึ่ง สี่ ห้านะครับก็ เรียงลงมาตามนี้เลยนะครับเรียงลงมาตามนี้ งวด ที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับ หนึ่งเดือนสิบสอง คำนวณได้ที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง คำนวณได้ที่หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับข้ามไปสองแต้มเป็นเจ็ด แปดข้ามไปสองเป็นศูนย์นะครับก็ออกเป็นเลขหามอีกแล้วนะครับก็ออกที่ห้า สองเป็นคู่เงินตัวกลับนะครับ คู่เงินตัวกลับ งวด สิบหกเดือนสิบสองนะครับงวดสิ้นปีก็แปดเก้าห้านะครับแปดเก้าห้าคำนวณได้ที่ห้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ตัวที่หกก็ข้ามไปสองเหมือนเดิมนะครับก็ได้หนึ่ง สองตัวที่แปดข้ามไปสองก็เป็นสี่นะครับก็เป็นเก้า ห้า เป็นชุดกลับนะครับเก้า ห้าและก็แปดเป็นหลักร้อยนะครับ แปดเป็นหลักร้อย ตัวนี้ก็เป็น เลขหามนะครับ ตัวนี้สามตัวมาครบนะครับ มาครบ งวด เริ่มต้นปีใหม่นะครับคำนวณได้หนึ่ง นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามไปสอง แต้มนะครับเป็นเจ็ด แปดข้ามไปสองเป็นศูนย์ งวดนี้คู่เงินไม่มานะครับมา หลักร้อยหลักสิบ นะครับ ในงวด อ่าหนึ่งในสิบสามงวดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามถ้านับเป็นคู่เงินนะครับมาสิบสามงวด มาครบสามตัวบนสิบสองงวดนะครับงวดที่สิบสี่ มาหลักร้อยและหลักสิบนะฮะหก ไม่มานะครับหกไม่มาดังนั้น งวดนี้นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ สิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเดือนหนึ่ง หกแปดนะครับ ก็คำนวณได้ที่ เลขหกนะครับ เลขหก เลขหก ตัวแรกนะครับเป็นงวดที่ สิบสี่นะครับงวดที่สิบสี่ งวดที่สิบสี่จะมาครบสามตัวและชนกับสูตรที่เราเคยลงไปก่อนหน้านี้นะครับ กี่ตัวนะครับลองมาดูกันนะครับก็ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ห้าตัวแรกนะครับ ตัวที่หก บวกไปสองแต้มก็เป็นสอง สาม ห้า นะครับ เขาจะเดินต่อในงวดที่ สิบสี่หรือไม่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบงวดแรกมาครบสามตัวบนนะครับ งวดที่สิบเอ็ดมาคู่เงินนะครับหลักร้อยหลุดนะครับ สิบสองมาครบสาม สิบสามมาครบสามตัวนะครับสิบสี่หลุดหลักหน่วยนะครับงวดที่สิบห้าอ่างวดนี้จะเป็นงวดที่สิบห้านะครับงวดที่สิบห้า จะมา ครบ ไหมนะครับ สูตรนี้จะมีตัวเลขที่ชนกันที่ กับสูตรที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะมีนะครับ ตัวไหนชนกันมั่งเอ่ย อ่าก็จะมี นะครับตัวที่ชนกันในสูตรนี้เป็นงวดที่ยี่สิบหกนะครับ ถ้างวดนี้เขามาจะเป็นงวดที่ ยี่สิบหกนะครับ สูตรนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบหก ถ้าเข้ามาจะเป็นงวดที่ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก สูตร สองสูตรจะมีเลขตัวเหมือนกันหรือไม่นะครับ ศูนย์ สอง สาม ห้า ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ อ่ามีตัวเหมือนกันนะครับ ตัวเหมือนนะครับตัวชน ก็จะมีที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ คือ ศูนย์ สอง สาม ห้า ชนกันที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับชนกันที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ตัวนะครับและก็ เก้า ชนกันที่หกตัว หนึ่งในสูตรนี้ไม่มีนะครับหนึ่งในสูตรนี้ไม่มี นะครับ ก็จะชนกันที่ห้าหลักนะครับ สี่และหนึ่งในสูตรนี้ไม่มีนะครับดังนั้นเราจะเอา สูตรนี้ เป็นหลัก เลยนะครับแต่ชนกันที่ ห้าตัวขาดแค่หนึ่งกับสี่ทีนี้เราก็จะมาไล่กันดูนะครับ ไล่กันดูถ้า ชนกันห้าตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาตัวลดต้นทุนและตัวเด่น มา ตัดและมาจับกันอีกทีหนึ่งนะครับชนกันที่ เหลือที่ เลขอะไรฮะหนึ่งและสี่นะครับ หนึ่งและสี่ หนึ่งและสี่ สูตร ลดต้นทุนสำหรับหลักร้อยที่ เอฟ ซี ถามมานะครับ ที่ งวดนี้นะครับ ก็จะมี แปดนะครับที่ลดต้นทุนหลักร้อยนะฮะจะดับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และศูนย์ หลักร้อยนะครับที่จะไม่มาแปด น่าจะไม่มาทั้งสามหลักนะครับคือหนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับหนึ่งร้อยสิบหน่วย นะครับหลักร้อยก็คือแปดและศูนย์นะครับที่จะเป็นตัวลดต้นทุนหลักสิบหลักหน่วยก็คือแปดเลยนะครับ ดังนั้นสูตรนี้จะชนกันที่ นะครับชนกันที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม นะครับ แล้วเราจะหาตัวลดต้นทุนและตัวเด่นเอามาตัดกันอีกนะครับ สอง สาม ที่วงสีแดงคือตัวชนกันนะครับแล้วเดี๋ยว เราค่อย มาหาตัวเด่นและตัวลดต้นทุนเพิ่มนะครับ หกและเจ็ดไม่มีในสูตรนี้นะครับก็เราก็จะเพิ่ม หนึ่งและสี่ไปนะครับหนึ่งและสี่ไป นะครับเอาเลขที่ชนห้าหลักก่อนนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เดี๋ยวเราค่อยหาตัว มาตัดกันนะครับ ดังนั้น งวดนี้หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยงวดที่แล้ว เน้นที่เจ็ด และเก้านะฮะก็คือถ้าเด่นเก้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะกลับมาเป็นหกนะครับปีนี้จะกลับหรือไม่นะครับแต่ หน่วยหลักหน่วยจะเน้นไปที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับวันนี้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจับชุดกัน ใน สูตรนี้ที่เราทำกันมานะครับที่ชนกันสูตร นี้งวดที่ยี่สิบหกว่าจะมากันหรือไม่ชนกันห้าตัว แล้วเราค่อยมาจับชุดกันในคลิปต่อไปนะครับคือเอามาให้ดูว่าสองสูตรที่เดิน ล่าสุดที่เดินดีและชนกันนะครับก็เอาคลิปต่อไปเดี๋ยวค่อยมาจับหาคู่เงินและหลักร้อยกันนะครับสำหรับสูตรนี้ ที่ยังเดินงวดที่ยี่สิบหกนะครับ และได้มาห้าตัวที่วงสีแดงไว้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองจะมาหลักหน่วยหรือไม่สามตัวนะครับ เราค่อยมาดูคลิปต่อไปนะครับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆก็ ถ้าชอบในการนำเสนอก็กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานานทุกๆท่านนะครับคลิปต่อไปเรามาเจอกันคู่เงินบนและสามตัวสวัสดีครับ